เฮ้ยเอ้า ไทแรนโนซอรัสตัวใหญ่มาก
ใช่เหรอ
เฮ้ย มันเป็นพ่อแม่ลูกกันเหรอ
แม่
อ๋อมันเป็นแม่กัน เอาลูกของข้าคืนมาเดี๋ยวนี้เลยเนาะ
คืนมาแล้ว
เอามาเอาลูกของข้ามา
อยู่ในน้ำ
เอ้ยแย่แล้วลูกข้าจมน้ำช่วยด้วยช่วยด้วย
ก็ลงไปดิ
ลงมาแล้ว เอ้า แม่ก็จมน้ำไปอีกตัว
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับวันนี้อังเปาจะมาหาตัวอะไร
บ หาด้วยแล้ว
หาไดโนเสาร์เนอะเดี๋ยวพ่อจะเอาไดโนเสาร์นี้ ใส่ลงไปให้หมดเลยแล้วอังเปาหามาให้พ่อได้ไหม
หาเลยจะเอาไม่ได้
เฮ้ยหาได้เอาพ่อเทแล้วนะไปเลย
ใหญ่ใหญ่
โว้ ไดโนเสาร์หายไปแล้วเอ้าโอเคเอาเจ้าเปาหามาคืนพ่อ มีตัวอะไรมั่ง หูชื่ออะไรเนี่ย
ตัวนี้ก็ดี
พาราซอโลโลฟัส โอ้ ไทแรนโนซอรัส ทีเร็กซ์โอ้ย
เหมือนเหมือนกัน
มีทีเร็กซ์สองตัวเลยงำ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  มีอีกไหมมีตัวอื่นอีกไหม เฮ้ยเอ้า ไทแรนโนซอรัสตัวใหญ่มาก
ใช่เหรอ
เฮ้ย มันเป็นพ่อแม่ลูกกันเหรอ
แม่
อ๋อมันเป็นแม่กัน เออ กัดเจ้าเปาเลยงำ แงม
อ่ะของลูก
โอ้โห
ตัวนี้ก็ อันนี้เอาไปของลูกเดี๋ยว
เอาลูกของข้าคืนมาเดี๋ยวนี้เลยเนาะ
คืนมาแล้ว
เอามาเอาลูกของข้ามา
อยู่ในน้ำ
เอ้ยแย่แล้วลูกข้าจมน้ำช่วยด้วยช่วยด้วย
ก็ลงไปดิ
ลงมาแล้ว เอ้า แม่ก็จมน้ำไปอีกตัว อีกแล้วไหนพ่อดูดิ เฮ้ย อะพาโทซอรัส
ไม่มี
ตัวอะไรมาอีกแล้วไหนล้างๆมาให้พ่อดูดิตัวอะไรตัวอะไร โอ้ อีกัวโนดอน มีอีกไหมมีอีกไหมมีตัวอื่นอีกไหม หามาชิ อีกัวโนดอน เอาไม่ไม่เจอไหมเจอไหม เฮ้ยเจอตัวอะไรอีกแล้วล้างก่อนล้างก่อน ล้างล้างล้างเลย
ไอโย
โอ้ยแองกิโอโซลัส มีอีกไหมมีอีกไหม
มีไม่มี
หาหาที่ดำดำหา หาหามา หามาให้พ่อเร็ว มีอีกไหมนะพ่อช่วยหาพ่อช่วยหา อุ้ยนี่นี่นี่เจอแล้ว
มีไม่ใช่
ตัวอะไรล้างไหมพ่อหน่อยล้างล้างมาดูดิตัวอะไร
เจี๊ย
โอ้ทีเร็กซ์อ่าไทแรนโนโซลัส
ไม่มีแล้ว
มีอีกไหมอ่ะ
ไม่
เฮ้ยมีอีกดิ
ไม่มี
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้เจอแล้วเจอแล้วนี่นี่นี่ตัวอะไร หางโผล่มาแล้ว
ไอ
เฮ้ยตัวนี้ก็คือสไตคิโมลัสโอ้หันหน้ามาหน่อยอาจารย์เอ๋ มีอีกไหม เฮ้ยนี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไร
แวคิสุยัส
โอ้แบคิโอซอรัสเย้ มีอีกไหมเฮ้ยพอเจอตัวอะไร ล้างให้พ่อล้างให้พ่อล้างล้างมาล้างมาตัวอะไร
เจคาสุยัส
โอ้เซโกซอรัส
มีตัว
ว้า ว
ไหน
มีอีกไหมอ่ะมีอีกไหมหาอีกดิ
ตัวใหญ่มั้ย
มีอีกไหมอ่ะมีอีกไหมหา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 
สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรโผล่มานี่แดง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 ตรงนี้ โอ้ตัวอะไร
แคชีท็อป
โอ้ไตรเซราทอปว้า
มีแวกี้สุยัสไหม
ว โอ้ไตรเซราทอป
ไหนแวกี้สุยัส
มีอีกไหมล่ะพามาหาสิ อยู่ไหนอะ ไดโนเสาร์อยู่ไหน อยู่ในนี้อยู่ในน้ำเนี่ย คอยาวๆนี่ ใช่ไหมโอ้เจอแล้วตัวใหญ่มาก
ตัวนี้ตัวเล็กไหน
โอ้แบคิโอซอรัสตัวใหญ่
ตัวเล็ก
โอ้ตัวเล็กอะตัวเล็กอยู่ไหนอะ ตัวเล็กอยู่ไหนอะ ตัวเล็กอยู่ไหนพอเจอเจอไหมเนี่ย เจอไหมเจอไหม เฮ้ยแล้วนี่ตัวอะไรอะ โอ้
เนี่ย
เฮ้ยที่พอเจอตัวอะไรเนี่ยตัวใหญ่มากเลย
มันไม่มี
โอ้อีลาสโมซอรัส
มีแล้วมั้ง
เอ้าพอเจอ เจอตัวอะไร อะ
ที่สุยัส
อ้าวแบคิโอซอรัสโอ้ เฮ้ยแล้วที่เหลือที่เหลือมีตัวอะไรอีกบ้าง โอ้แรมบิโอซอรัส
ตัวนี้อยู่ไหน
ไหมไหมเฮ้ยนี่นี่นี่ตัวใหญ่นี่ ตัวนี้ไทเรโนซอรัส โอ้ เฮ้ยพอเจอตัวอะไรมา ตัวอะไรตัวอะไรล้างไหมพ่อดูดิ อ๋อ อะแพโทซอรัสเย้
มีนี่ตัวไหม
มีไหมนี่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 เฮ้ยพอเจอตัวนี้ นี่ตัวใหญ่อะตัวใหญ่ตัวอะไรเนี่ย โอ้ยตัวใหญ่มากสไปโนซอรัส
นี่
เฮ้ยเอาพอเจออีกตัวนึงตัวนี้ชื่ออะไร
เอ๊ะ
T-Rex มีอีกไหมอะเดี๋ยวสิเอามาหาดู มีอีกไหมนะ
มีไหม
โอ้ย ดูดิ เอาเปาเจอไดโนเสาร์มาเต็มเลย เอาลอยลงไปอีกแล้ว
Oh no!
เหรอโอเคอ่ะเดี๋ยวเอาเปาเล่นน้ำก่อนเนาะเอาเปาบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบา
บ๊ายบายอย่าลืมอะไร
ย อย่าลืมติดตามใจด้วยค่ะ
เอออย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเจ้าเปาด้วยนะครับ Pao story ครับบ๊ายบาย